ใบแปะก๊วยหรือสารสกัดจิงโกะมีประโยชน์อย่างไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบให้ค่ะ จิงโกะหรือสารสกัดจากแปะก๊วยนะคะ เป็นสารประเภทเทอร์พีนอยด์และฟลาโวนอยด์ค่ะ เขามีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระนะคะลดอาการอักเสบ และยังสามารถสร้างพรอสตาไซคลินและไนตริกออกไซด์ มีฤทธิ์ขยายหลอดเลือดค่ะ จึงมีผลต่อปริมาณของเลือดให้ไปเลี้ยงอวัยวะส่วนปลายได้มากขึ้น และนอกจากนี้นะคะยังมีหลายงานวิจัยสนับสนุนถึงประโยชน์ของจิงโกะค่ะ โดยงานวิจัยที่ได้รับการยอมรับกันอย่างกว้างขวางถึงประโยชน์ของสารสกัดจากใบแปะก๊วยนะคะว่าช่วยบรรเทาอาการและชะลอการเสื่อมของโรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ได้ดีนะคะ คนที่เป็นโรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์หากรับประทานสารสกัดจากใบแปะก๊วยนะคะต่อเนื่องกัน สี่ถึงแปด สัปดาห์พบว่าผู้ป่วยนะคะมีความทรงจำระยะสั้นดีขึ้น มีสมาธิและมีการเรียนรู้ดีขึ้น สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีรายงานพบว่าสารสกัดจากใบแปะก๊วยนะคะช่วยลดภาวะวิตกกังวลลดอาการซึมเศร้านะคะทำให้ผู้ป่วยนอนหลับได้ดีขึ้นค่ะ ข้อควรระวังในการใช้สารสกัดจากใบแปะก๊วยนะคะ เนื่องจากสารสกัดจากใบแปะก๊วยนะคะมีฤทธิ์ต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือดนะคะ จึงไม่ควรใช้สารสกัดจากใบแปะก๊วยร่วมกับยาต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือดนะคะ เพราะว่าอาจจะเสริมฤทธิ์การทำให้เลือดไหลไม่หยุดได้นะคะ และนอกจากนี้นะคะ หากจำเป็นจะต้องผ่าตัดหรือทำหัตถการถอนฟันนะคะ ก็ควรจะหยุดสารสกัดจากใบแปะก๊วยก่อนทำนะคะ อย่างน้อย เจ็ดถึงสิบสี่ วัน